สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอเตรียมพร้อมแล้วก็วิเคราะห์ตัวของ Kazuha นะครับว่าเก่งไหมน่ากดไหมทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆคือตัวมันเท่แล้วก็ skill มันสวยนะฮะผมคิดว่า เก่งไม่เก่งยังไงหลายคนก็น่าจะกดนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ส่วนแรกนะฮะก็คือในส่วนของค่าพลัง ค่าพลังของ Kazuha พลังชีวิตกับพลังโจมตีอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แล้วก็พลังป้องกันถือว่าค่อนข้างสูงเลย แปดร้อยเจ็ด หน่วย แล้วก็เติบโตเป็นในส่วนของชำนาญธาตุนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบห้า หน่วย ของที่ใช้เลื่อนขั้นก็จะเป็นของที่ drop จากบอสธาตุลมนะครับ แล้วก็ของที่ได้จากตัวบอสซามูไรที่จะเข้ามาใน patch หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ที่เข้ามา หนึ่งจุดหก เหมือนกัน ส่วนของที่เอาไว้อัพพรสวรรค์ก็จะเป็นหนังสือรูปข้าวนะครับ หนังสือ Diligence แล้วก็ของที่ drop จากบอสแอดดาฮา มาที่ skill นะครับ skill E ของ Kazuha ก็คือ skill นี้สามารถกดใช้ระหว่างที่อยู่กลางอากาศได้ แล้วก็เมื่อกดใช้เนี่ยจะเป็นการดูดศัตรูรอบๆเข้ามาที่ตัว Kazuha จากนั้นก็ทำ damage ลมพร้อมกับทำให้ศัตรูลอยขึ้น จากนั้นตัวของ Kazuha เนี่ยก็จะกระโดดลอยตามศัตรูขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งในจังหวะการกดดูดศัตรูเข้ามาเนี่ย ถ้าคุณกดค้าง มันจะทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยมันก็จะเพิ่มจาก หก วิเป็น เก้า วินะครับ คราวนี้ในระหว่างที่ลอยตัวอยู่ด้วย skill นี้นะครับ ถ้าเรากดพุ่งโจมตีลงพื้นเนี่ย ปกติแล้วการพุ่งโจมตีธรรมดาจะเป็นกายภาพ แต่ถ้าเรากดตอนที่ลอยบนอากาศด้วยผลจาก skill E นะ มันจะทำความเสียหายเป็นธาตุลมแทน แล้วก็จะสร้างเป็นลมขนาดเล็ก มาดูดศัตรูรอบๆนะครับ เพราะฉะนั้น skill E เนี่ยมันจะมี สอง จังหวะ จังหวะแรกดูดศัตรูเป็นวงกว้าง หนึ่ง ครั้งนะครับ พอเราลอยขึ้นข้างบนแล้วโจมตีลงมาเนี่ย มันจะทำการรวบศัตรูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลมขนาดเล็ก แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะรวบศัตรูต่อเนื่อง แต่ไม่แน่ใจว่าจะรวบนานแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้น skill นี้เป็น skill ที่เอาไว้เน้นรวบเพื่อจะเปิด combo ต่อ แล้วก็ damage ของ skill นี้ก็ค่อนข้างแรงใช้ได้ เพราะว่าเลข damage ที่อิงจาก skill level หกเนี่ย มันก็ทำ damage ได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกด skill ค้างไหม หรือว่าตอนคุณพุ่งโจมตีเนี่ย ลอยไม่สูงมาก หรือว่าลอยสูงมากนะครับ ซึ่งก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้ น่าจะพอใช้เป็น sub ดี พี เอส ได้ คราวนี้มาที่ท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายก็จะเป็นการฟันหนึ่งครั้งก่อน ทำ damage เป็นธาตุลม จากนั้นก็จะสร้าง field ขึ้นมา ซึ่ง field นี้ก็จะมีการสร้างความเสียหายธาตุลมต่อเนื่องอีก ห้า ครั้งนะครับ จากที่ผมเห็นจากข้อมูลหลุดมา ซึ่งถ้า field นี้เนี่ยมันสัมผัสกับธาตุ ซึ่งก็คือพวกธาตุน้ำไฟไฟฟ้าน้ำแข็ง มันก็จะทำการดูดซับธาตุแล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมตามธาตุที่ดูดซับนะครับ ซึ่ง damage โดยรวมทั้งหมดนะจากการฟันครั้งแรกแล้วก็ damage ต่อเนื่องพร้อมกับ damage เพิ่มเติมจากการดูดซับธาตุเนี่ยพอรวมกันทั้งหมดที่เลเวลหก อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงนะครับถือว่าค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นจาก damage ของสกิล E แล้วก็ไม่ตาย Kazuha เนี่ยผมมองว่า Kazuha สามารถเล่นเป็นตัว sub ดี พี เอส ก็คือเป็นตัว damage จากการกดสกิลแล้วก็ไม่ตายเนี่ยค่อนข้างจะได้แน่ๆนะครับสกิลไม่ตายนี้ก็มีระยะเวลาการสร้าง field แปด วินะแล้วก็มี cooldown สิบห้า วิใช้พลังงาน หกสิบ หน่วยนะครับ ในส่วนของพรสวรรค์ติดตัวนะครับก็จะเป็นการลดพลังกายที่ใช้ในการวิ่งของคนในทีมลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สามารถทับซ้อนกับความสามารถแบบเดียวกันได้ ส่วนตอนเลื่อนขั้นหนึ่งก็คือถ้าใช้สกิล E แล้วเกิดการดูดซับธาตุนะครับมันจะเกิด damage เพิ่มเติมอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะฮะแล้วก็ damage ที่ทำเพิ่มเนี่ยก็เป็นธาตุเดียวกับธาตุที่ดูดซับมันก็คือได้ damage เพิ่มนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้น้อย แล้วก็พรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นสี่ก็คือเมื่อ Kazuha ทำให้เกิดปฏิกิริยากระจายนะครับทุกคนในทีมจะได้โบนัสความเสียหายธาตุตามธาตุของตัวละครตัวนั้นนะครับ ซึ่ง โบนัสความเสียหายที่ได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับค่าชำนาญธาตุของ Kazuha คูณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตัว buff นี้จะอยู่ แปด วินาที ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้า Kazuha มีชำนาญธาตุหนึ่งร้อย หน่วย โบนัสความเสียหายที่ได้ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วโบนัสที่ได้จากการกระจายธาตุ ที่ต่างกันสามารถซ้อนทับกันได้ยังไงเท่าที่ผมเข้าใจก็คือสมมุติว่าคุณทำให้ศัตรูติดไฟ แล้วคุณทำให้เกิดการกระจายเนี่ยทั้งทีมก็คือได้ buff ความเสียหายธาตุแต่ถ้าคุณทำให้เกิดการกระจายกับธาตุไฟซ้ำเรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่ได้บวกเพิ่มนะครับแต่ถ้าคุณทำให้ศัตรูติดธาตุอื่นเช่นติดธาตุน้ำ แล้วคุณทำให้เกิดการกระจายธาตุน้ำเนี่ย มันก็จะสามารถซ้อนกับโบนัสที่ได้จากการกระจายไฟตอนแรกไปได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้ Kazuha ทำการกระจายธาตุ ทั้งสี่ธาตุได้ไฟน้ำน้ำแข็งไฟฟ้าเนี่ย มันก็ซ้อนทับได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมเข้าใจ ตอนนี้เวลาเล่นจริงเนี่ยปกติเวลาเราจัดทีมเนี่ยเราจะจัด มีแค่ประมาณสองธาตุ ที่ combo กันอันนี้คือไม่รวมหินกับลมนะฮะเช่นเราจะเล่นน้ำกับไฟน้ำน้ำแข็งไฟน้ำแข็งปกติแล้วเราจะ combo แค่สองธาตุนะครับเพราะฉะนั้น Kazuha ก็จะทำโบนัสซ้อนได้ประมาณสองครั้งนะครับโดยพื้นฐานยกเว้นว่าศัตรูเนี่ยมันมีธาตุอยู่แล้วเช่นคุณเจอสลามน้ำแข็งคุณก็สามารถทำกระจายน้ำแข็งได้คุณก็อาจจะซ้อนทับได้มากกว่าสองครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นความสามารถของ Kazuha ซี ศูนย์ ทั้งหมดคราวนี้ถ้าถามว่า Kazuha จะเล่นแบบไหนได้บ้างเท่าที่ผมมองที่ ซี ศูนย์ นะมีอยู่สองสาย คือสาย sub damage คือคุณเล่น damage ลมไปเลยนะครับคุณอาจจะบิ้วเป็นโจมตีโบนัสลมอัตราคีความแรงคีแล้วก็เน้น damage จากสกิล E กับไม่ตายเป็นหลัก กับอีกแบบหนึ่งก็คือสายชำนาญธาตุ อย่างถ้าคุณบิวชำนาญธาตุ Kazuha เต็มที่ไม่ว่าจะเป็น artifact แล้วก็พวกอาวุธเนี่ยคุณอาจจะได้ชำนาญธาตุประมาณ หนึ่งพัน หน่วยนะครับตีคร่าวๆอาจจะมากกว่านั้น แล้วถ้าคุณมีชำนาญธาตุ หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยเวลาที่คุณทำให้เกิดการกระจาย มันก็จะเพิ่มโบนัสความเสียหายให้คนในทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าซ้อน สอง ครั้งก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่ามันก็พอเล่นได้เป็นสาย buff damage แต่มันจะเล่นได้ดีกว่านี้ถ้ามิโฮโยเนี่ยเขา confirm ว่าเขาจะ buff ในส่วนของชำนาญธาตุก่อนหน้านี้มิโฮโยเขาเคยมีเป็นจดหมายผู้พัฒนานะบอกว่าเขาจะ buff ในส่วนของชำนาญธาตุก็คือชำนาญธาตุจะส่งผลมากขึ้นแล้วก็พวก combo ธาตุการกระจาย การ overload นำไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าเนี่ยมันจะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าเขา buff ก่อนที่ Kazuha จะมาเนี่ยสายชำนาญธาตุนี้ก็จะมี damage ที่ค่อนข้างแรงไปด้วยผมมองว่าถ้าเขายังไม่ buff ชำนาญธาตุเล่นเป็นสาย damage ลมไปก่อนแต่ถ้าเขา buff ชำนาญธาตุเมื่อไหร่ก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเขาจะ buff เยอะพอให้สายนี้มัน work ไหมหรือจะเล่นผสมกันก็ได้นะครับ มาที่กลุ่มดาวกันต่อนะครับกลุ่มดาวแรกของ Kazuha ก็คือลด cooldown ของสกิล E ลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การใช้ไม้ตาย จะเป็นการ reset cooldown ของสกิล E ทันทีนะฮะคือ <laughs> ใช่นะครับต้องมีกลุ่มดาวหกกว่าจะได้ความสามารถนี้นะฮะอันนี้มากลุ่มดาวหนึ่งก็ได้เลยนะครับก็ ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากเพราะว่าเราใช้สกิล E ได้บ่อยขึ้นแถมพอเราใช้สกิลไม้ตายแล้วมัน reset สกิล E เนี่ยเรากดใช้ได้อีกครั้งหนึ่งคือนอกจากรวบได้เพิ่มอีกรอบ damage เพิ่มอีกรอบแล้วมันยังสร้างอนุธาตุอีกรอบด้วยนะครับได้ทั้ง damage ได้อนุธาตุกดไม้ตายได้บ่อยอะไรขึ้นอีกผมมองว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆนะฮะกลุ่มดาวนี้ ส่วนกลุ่มดาวสองก็คือเมื่อ Kazuha สร้าง field จากสกิล Q นะครับมันจะมีผลเพิ่มตรงนี้ก็คือตัวของ Kazuha จะได้ชำนาญธาตุสองร้อยหน่วยแล้วก็ตัวละครที่ยืนอยู่ใน field จะได้ชำนาญธาตุสองร้อยหน่วยเหมือนกันโดยที่ผลดังกล่าวทั้งสองอันนี้ไม่สามารถซ้อนทับกันได้หมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้า Kazuha อยู่ใน field เนี่ยเขาก็ได้แค่สองร้อยหน่วย นะครับแต่ถ้าเราสลับ Kazuha ออกต่อให้ Kazuha ไม่อยู่ใน field จากไม้ตาย เขาก็ยังได้ชำนาญธาตุสองร้อยหน่วยแล้วก็ตัวละครอื่นที่อยู่ใน field ก็คือได้สองร้อยหน่วยไม่มีอะไร ก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีเหมือนกันนะ Kazuha ถ้าชำนาญธาตุเยอะก็ buff damage ให้เพื่อนได้ดีขึ้นนะครับ damage combo ธาตุอะไรต่างๆก็ดีขึ้นตัวที่สลับมาก็ทำ combo ธาตุได้แรงขึ้นสองร้อยหน่วยนี่ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากอีกกลุ่มดาวหนึ่ง กลุ่มดาวที่สามก็คือเพิ่มเลเวลของสกิล E สามเลเวลอันนี้ก็ทำให้ damage มันแรงขึ้นก็ถือว่าโอเคแต่ไม่ได้ถึงสำคัญมาก กลุ่มดาวสี่ก็คือเมื่อ Kazuha มีพลังงานไม้ตายน้อยกว่าสี่สิบห้าหน่วย จะได้รับเอฟเฟกต์ตามนี้ก็คือเมื่อใช้สกิล E แบบกดแตะจะฟื้นพลังงานสามหน่วย ถ้าใช้ E แบบกดค้างจะฟื้น สี่ หน่วย ถ้าล่อนอยู่กลางอากาศจะฟื้นพลังงาน สอง หน่วยต่อวินะครับ ก็ทำให้เราสามารถใช้ไม้ตายได้บ่อยขึ้นนะ ไม้ตาย Kazuha มันใช้ หกสิบ หน่วย อันนี้คือเงื่อนไขเมื่อต่ำกว่า สี่สิบห้า ก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าถ้าไม่มีกลุ่มดาวนี้ Kazuha จะมีปัญหาเรื่องกดไม้ตายได้บ่อยหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะไม่ถึงขั้นว่าจำเป็นมากนะ แล้วก็กลุ่มดาวที่ ห้า เพิ่มเลเวล skill ไม้ตาย สาม เลเวล ก็ไม้ตายแรงขึ้นก็ถือว่าดีเช่นกัน ส่วนกลุ่มดาว หก อันนี้จะเป็นกลุ่มดาวที่เปิดรูปแบบการเล่นอีกแบบหนึ่งของ Kazuha เลย ก็คือเมื่อ Kazuha กดใช้ E หรือ Q จะทำให้การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีพุ่งโจมตีจากอากาศทำ damage เป็นธาตุลมนะ แล้วก็ทำ damage แรงขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อค่าชำนาญธาตุที่ Kazuha มี โดยที่ buff นี้จะมีเวลา ห้า วินะครับ ถ้าคุณกดใช้ E กับไม้ตายสลับกันเนี่ย buff นี้ก็น่าจะอยู่ได้แทบจะตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ตัวอย่างเช่นถ้า Kazuha เขามีชำนาญธาตุ หนึ่งร้อย หน่วยเนี่ย ก็คือทำ damage ได้แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเล่นสายชำนาญธาตุ pure ๆ มีชำนาญธาตุสักพันหน่วยเนี่ย ก็ทำ damage แรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้คือทำให้การโจมตีอะไรต่างๆของ Kazuha เนี่ยมันแรงขึ้นมาก สาเหตุที่ Kazuha ตอนที่ไม่มีกลุ่มดาวนี้เล่นเป็น damage หลักไม่ค่อย work เพราะว่ามันจะเหมือนกับเซียวตอนที่ไม่กดไม้ตาย ก็คือโจมตีเป็นกายภาพ ซึ่งมันก็เบานะครับ แต่พอคุณมีกลุ่มดาวนี้เนี่ย คุณโจมตีเป็นธาตุลม ซึ่งถ้าคุณบิวเป็นพวกโบนัสลมนะฮะ มันก็จะแรงนะครับ แล้วก็มันสามารถโจมตีให้เกิดการกระจายทุกครั้งนะ ซึ่งถ้าคุณเล่นสายชำนาญธาตุ การกระจายทำ damage เสริมตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะเสริมได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นสาย damage หลักจริงๆ เล่นเป็นสาย damage ลม หรือไม่ก็แบบชำนาญธาตุตีกระจายรัวๆแรงๆเนี่ย ควรต้องมีกลุ่มดาวหกนะครับ ถ้าไม่มีกลุ่มดาวนี้ ก็ ก็เหมือนเซียวตอนไม่มีไม้ตายนะฮะ มันก็เล่นได้แต่มันไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าอยากได้กลุ่มดาวนี้ ถ้าคุณชอบ Kazuha จริงๆ ก็แนะนำให้เติมผ่าน PowerPay นะฮะ อีกแล้ว นะครับ ก็เติมผ่าน PowerPay ได้นะ เพราะว่าร้านนี้ผมเติมประจำนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ประหยัดนะ ผมประหยัดได้เป็นหมื่นแล้วกับร้านนี้นะครับ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะครับ ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผม สนใจก็ติดต่อผ่านทาง ไลน์ หรือ Facebook ของทางร้านได้เลยนะครับ อธิบายความสามารถไปหมดแล้ว คราวนี้มาวิเคราะห์ว่าน่ากดไหม ผมขอพูดสั้นๆตรงนี้เลยว่าน่ากดมากนะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับเวนตี้ แล้วก็ซูโคส เทียบกับเวนตี้ก่อน เวนตี้เนี่ยเขาเก่งกับศัตรูตัวเล็กมากๆ เพราะว่าเขารวบศัตรูได้กว้าง แล้วก็รวบแรงนะฮะ แล้วก็สามารถชง combo ธาตุได้โหดมาก ถ้าคุณรวบศัตรูได้ แถมยังช่วยฟื้นพลังงานได้ด้วยนะครับ แต่พอคุณเล่นมาถึงช่วงท้ายๆนะฮะ คอนเทนต์ยากๆช่วงท้ายๆเนี่ย อย่างพวกอบิทนะครับ แล้วก็บอสเนี่ย คุณไม่สามารถใช้เวนตี้รวบได้ อบิทคุณอาจจะรวบได้บางห้อง แต่ว่าหลังๆเนี่ย มีหลายห้องที่คุณอาจจะรวบไม่ได้นะครับ พอเวนตี้รวบไม่ได้เนี่ย damage มันก็เบาลง การชง combo ธาตุก็ลำบากนะ เพราะว่าไม้ตายของเวนตี้ มันเล็งค่อนข้างยาก บางครั้งมันก็ไปเกิดที่ด้านหลังศัตรู แล้วคุณก็จะใส่ combo ธาตุให้ลมอะไรยากนะครับ พูดง่ายๆว่าในคอนเทนต์ช่วงท้ายเกม พอคุณเจอพวก mini boss พวกบอสเนี่ย ประโยชน์ของเวนตี้หายไปเยอะมาก ในขณะที่ตัวของซูโคสเนี่ย ถึงจะรวบไม่ดีเท่าเวนตี้ แต่เขาเพิ่มชำนาญธาตุ แล้วก็ buff damage อะไรต่างๆ ให้เพื่อนร่วมทีมได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่ยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งศัตรูขนาดเล็ก แล้วก็สู้กับพวกบอสต่างๆ แล้ว Kazuha เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเหมือนซูโคสห้าดาวนะครับ Kazuha skill E ของเขารวบศัตรูได้เหมือน skill E ของซูโคสเลย แต่ระยะรวบเนี่ยกว้างกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอศัตรูตัวเล็ก Kazuha รวบได้ ถ้าคุณเจอบอส Kazuha สามารถ buff damage ให้คนในทีมได้ แล้วก็สามารถชง combo ธาตุได้ เพราะมันเป็นการสร้าง field ซึ่งคุณแทบจะ ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะผสมธาตุไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Kazuha มันยืดหยุ่นกว่าเวนตี้นะครับ แล้วก็ถ้าให้ผมพูดเนี่ย ผมมองว่า Kazuha น่าจะอยู่ในระดับเดียวกับเวนตี้หรืออาจจะเหนือกว่านะครับ ผมมองว่า Kazuha ถือว่าน่ากดมาก อันนี้มาคุยเรื่องอาวุธกันนะครับ เริ่มที่ สาม ดาวก่อน ผมคิดว่าที่น่าจะใช้ได้เลยก็คือตัวของ Sky Rider ที่ได้ฟื้นพลังงานนะ ก็ทำให้ไม้ตายได้บ่อยขึ้น พอกดไม้ตายแล้วก็ได้พลังโจมตีนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่ กับอีกอันหนึ่งก็คือตัวของ Harbinger ที่ได้ความแรงคิ แล้วก็ได้อัตราคิเพิ่มเยอะมาก ถ้าพลังชีวิตคุณสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเลี้ยงเลือด Kazuha ให้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ดาบอันนี้ก็เพิ่ม damage ได้เยอะนะครับ ก็มี สอง อันนี้ ที่น่าใช้อยู่ แต่ว่า Sky Rider น่าจะใช้ง่ายกว่านะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเอามาเล่น support ได้ฟื้นพลังงาน ส่วนถ้าเป็นสี่ดาว ฟาโวเนียสได้ฟื้นพลังงานโอเคไหม ก็โอเค ไม้ตายได้บ่อยขึ้น ส่วนความสามารถเนี่ย ถ้าคุณตีติดคิคุณมีโอกาสได้ฟื้นพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ให้คุ้ม คุณอาจจะต้องให้ Kazuha ใส่หมวกอัตราคินะครับ ให้มีอัตราคิสักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะติดได้ไม่ยากในส่วนความสามารถ ถ้าคุณมีอัตราคิพอประมาณ The Foot ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าล่ะ ถ้าคุณไม่ได้เอามาเล่นเป็น damage หลักอ่ะคุณคงไม่ได้มาเสียเวลามาเก็บตัวโน้ต นะครับไม่คุ้มเท่าไหร่ Sacrificial ไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่าสกิล E ของ Kazuha เนี่ยส่วนที่นับเป็น damage จากสกิลมันแค่ตอนที่กดตอนแรกอย่างเดียวเพราะว่า damage จากการพุ่งโจมตีแล้วก็ damage เสริมจากพรสวรรค์ตอนเลื่อนขั้นหนึ่งเนี่ย มันนับเป็นการพุ่งโจมตีนะครับไม่ได้นับเป็นการกดสกิลเพราะฉะนั้น มันก็จะติดค่อนข้างยากอีกอย่าง cooldown ของดาบก็นานด้วยแนะนำว่าถ้าจะใช้ใช้ฟาโวเนียดีกว่า Lion Roar อันนี้คงไม่เท่าไหร่ยกเว้นว่าคุณเล่นกับทีมที่สามารถแปะไฟกับไฟฟ้าศัตรูได้ มันก็พอจะโอเคแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้ดีมากนะครับ Prototype อันนี้ไม่เหมาะเลยนะคุณได้โบนัสกายภาพไม่ได้เหมาะอะไรกับ Kazuha จริงๆ แล้วก็ ดาบดาม Black Sword ได้อัตราคิ ก็พอใช้ได้ถ้าคุณจะเล่นเป็น damage รับ damage นะครับ เป็น damage ธาตุลมแต่ความสามารถ boost การโจมตีธรรมดาไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มันจะโอเคถ้าคุณมีกลุ่มดาวหกนะแต่ถ้าคุณมีงบกลุ่มดาวหกคุณน่าจะมีงบเปิดอาวุธประจำตัวนะครับ แล้วก็ Feathering Design อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เหตุผลคล้ายๆดาบ Sacrificial เลยเพราะว่า damage ส่วนที่นับเป็น damage skill E เนี่ยมันมีแค่ตอนกดรวบเท่านั้นที่เหลือนับเป็น damage ของการพุ่งโจมตีหมดเลยนะครับมันก็ boost damage ได้ไม่ค่อยเยอะ อันนึงที่จริงๆแล้วเรียกได้ว่าดีที่สุดของ Kazuha เลย ก็คืออาวุธ craft ตัว Ion Sting มันเป็นอาวุธที่ให้ชำนาญธาตุซึ่งมันเหมาะกับ Kazuha แล้วก็ หลังจากที่ทำความเสียหายธาตุจะเพิ่ม ความเสียหายของตัวละคร หกเปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้สองครั้ง อันนี้น่าจะเหมาะกับ Kazuha ที่สุดแล้วในบรรดาสี่ดาวทั้งหมดแล้วก็เป็นอาวุธ craft ด้วย นะครับผม แล้วถ้าเป็นห้าดาวล่ะห้าดาวที่เหมาะที่สุดก็อาวุธประจำตัวที่จะมาพร้อมตู้ Kazuha นะครับดาบเพิ่มชำนาญธาตุบวกโบนัสความเสียหาย buff การโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีพุ่งโจมตีของคนในทีมได้มันเป็นอาวุธที่ เกิดมาเพื่อ Kazuha นะครับมัน boost damage ทั้งหมดของ Kazuha ได้แถม buff ทั้งทีมได้อีก ก็ดีที่สุดก็ต้องอันนั้นนะส่วนอันอื่น อย่างตัว Primordial Jade ก็ถือว่าโอเคคุณได้อัตราคิสูงคุณได้พลังโจมตีเพิ่มด้วยถ้าคุณไม่ได้เล่นสายชำนาญธาตุก็ถือว่าดีมาก ตัว Skyward ได้ฟื้นพลังงานก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าความสามารถ อาจจะไม่ได้เหมาะกับสาย sup เท่าไหร่ ส่วนตัวดาบหินเนี่ยคุณต้องเสียเวลามาโจมตีเก็บ stack นะครับก็ ไม่เหมาะยกเว้นว่าคุณมีกลุ่มดาวหกแล้วเล่น damage หลักนะ ส่วนของ Artifact นะครับถ้าเป็นในส่วนของเซตเนี่ยก็สี่ลมอันนี้มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะโบนัสลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระจายแรงขึ้นลดต้านทานถ้าคุณเอามาเล่นเป็น sup ให้กับพวกธาตุไฟน้ำน้ำแข็งไฟฟ้าเนี่ย ก็ต้องเป็นสีลมนะครับเอามาลดต้านทานแต่ถ้าคุณไม่ได้เอามาเล่นกับสีธาตุที่ว่าไปคุณก็จะใช้เป็น สองลมบวกสอง Wanderer นะครับเพื่อเอาชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณอยากจะเล่นสองลมสองโนเบสเอาไม้ตายแรงขึ้นก็ น่าจะได้นะครับ ถ้าคุณเพิ่งเล่นจริงๆ คุณก็จะใช้เป็นเซตอ่า Instructor นะครับ เพื่อเอามาบวกชำนาญธาตุให้ Kazuha แล้วก็คนในทีมก็ได้ แต่ว่า Instructor เนี่ยมันตันที่ สี่ ดาวนะครับ แล้วก็พอคุณเข้าช่วงท้ายๆเนี่ย Artifact ห้า ดาวนะครับ ถ้าออฟหลักเป็นชำนาญธาตุเนี่ย มันก็ได้ชำนาญธาตุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าหน่วยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจาก Instructor ไปใช้พวกเซตลมจะดีกว่านะครับ ส่วนพวกค่าพลังหลักนะ ถ้าคุณเล่นเป็นสายชำนาญธาตุเพียวๆ คุณก็ใช้ทั้งนาฬิกาทั้งถ้วยทั้งหมวกเนี่ยเป็นชำนาญธาตุหมดเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณจะเล่นเป็นสาย damage ลมนะครับ คุณก็ใช้เป็นพวกแบบโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือฟื้นพลังงานที่นาฬิกานะ ถ้วยก็ใช้เป็นโบนัสความเสียหายธาตุลมนะครับไหนละ อ่า นี่โบนัสความเสียหายลม แล้วก็หมวกก็ใช้เป็นพวกอัตราคิหรือความแรงคินะครับ คล้ายๆเหมือนตัว sup damage ทั่วไป ในส่วนของทีมนะครับ จริงๆ ถ้าคุณเอามาเล่นเป็น sup เนี่ย มันก็เหมือนคล้ายๆตัวเวนตี้กับซูโคสนะฮะ คือคุณเอาไปใส่ทีมไหนก็ได้นะฮะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปชง combo ให้กับธาตุอะไรนะครับ คุณจะชงให้ธาตุไฟธาตุน้ำเอามารวบศัตรูนะฮะ คือต่อให้คุณไม่เล่นไฟน้ำคุณเล่นกับหินเนี่ย คุณก็เอามารวบศัตรูได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Kazuha เนี่ยเป็นตัวที่ยืดหยุ่นไปได้แทบทุกทีมแหละครับ มันเป็นตัว sup ตัวรวบตัวชง combo เนาะ แต่ถ้าคุณจะเล่นเป็น damage หลักนะฮะ ถ้าคุณมีกลุ่มดาวหก ก็เอาตัวที่สามารถใส่ธาตุให้ศัตรูได้ต่อเนื่อง ถึงแม้ไม่อยู่ในสนามนะครับ อย่างเช่นไม้ตายของโรซาเลีย ไม้ตายของเซียงหลิงนะครับ ไม้ตายของกันยู ไม้ตายซิงชิว ไม้ตายของคายะนะครับ ตัวไหนก็ตามที่สามารถใส่ธาตุให้ศัตรูได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องอยู่ในสนามเนี่ย มันจะสามารถทำให้ Kazuha สามารถโจมตีแล้วก็กระจายได้เรื่อยๆนะครับ damage มันก็จะพุ่งแล้วก็แรงไปด้วย ก็ประมาณนี้สำหรับการจัดทีมนะ น่าจะไปได้เกือบทุกทีมนะครับสำหรับ Kazuha ก็ครบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของวิดีโอนี้ ทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นข้อมูลจากเว็บฮันนี่เป็นข้อมูลหลุดนะครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่ผมคิดว่าพวกไอเดียการเล่นหลักๆเนี่ยก็คงไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็มารอดูกันตอนตัวละครใหม่ที แล้วเดี๋ยวไว้ผมค่อยทำไกด์เพิ่มนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะพอมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะกดหา Kazuha แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจได้ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ